ถุงทราย ข้างละ 25 กรัม ข้างละ 25 กรัม รวมกันเป็นครึ่งกิโล ฝึกวิ่งเบาๆ แต่ว่ามันมี challenge อีกอย่างหนึ่ง เพื่อนๆเห็นเส้นนี้ไหมครับ วิ่งเบาๆ ด้วยการทรงตัวให้อยู่ในเส้นนี้ตลอดเส้นทาง 5 กิโลเมตร ตัวอะไรวิ่งผ่านมาวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มาเข้ากล้องหน่อยมา เห็นไหม <laughs> อย่าเล่นตรงเส้นวิ่งในลู่สนาม มันเลยมีเส้นให้เราดูความตรงของตัวเอง วิ่งให้ทรงมันตรงครับ ตามเส้นไป ช้าๆ 5 กิโลเมตร สำเร็จนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ